อืม สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับผม
พอดีเห็นไฟลุกๆนี่เป็นร้านขายสเต็กเนื้อ
ครับผมสเต็กเนื้ออย่างเดียว
เป็นเนื้อวัวอย่างเดียวเลย
ครับผม
อืม อันนี้เป็นชิ้นชิ้นอย่างนี้คือต้องมาชั่งเหรอครับ
ใช่ครับเราขายเป็นชิ้นแล้วก็มาชั่งขีดละ 60 บาทครับ
อืม เป็น ขีดละ60 บาทนะครับ
ครับ
สำเร็จมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่รับประกันเนื้อเกรดแน่นอนครับ
เป็นเนื้อ
เนื้อโคขุนแท้ครับ
คัดเกรด อย่างดีเลยโคขุนแท้
ครับผมอย่างดีเลย
อืม ชื่อร้านโอเคเยสสเต็กนะครับ โคขุนนะครับผม เมื่อกี้ถ่าย แล้วเห็นไฟลุกๆฮะก็เลยต้องขออนุญาต มาดูหน่อยว่า ใครเผาอะไรหรือเปล่า <laughs> แซวเล่นนะหยอกเล่น
นี่ของพี่ผู้หญิง
อย่างนี้คือยังเลือกระดับความสุกได้ใช่ไหมครับ อ๋อ มีกี่ระดับบ้างครับเนี่ย
มีตั้งแต่ดำถึงแรถึงบูแรเลยครับ
อ๋อบูเลยส่วนมากกินเป็นยังไงกันมีเดียมเหรอ
ครับผม
ส่วนมากเขากินแบบไหนกันครับ
มีเดียมครับ
มีเดียมใช่ไหม ปานกลางเหรอครับ อันนี้เมื่อกี้ทำเป็นสเต็กแล้วแต่ต้องมาทอดอีก
อ๋ออันนี้เราจะจีมันเพื่อให้มันกรอบครับ
อ๋อตีมัน
ครับผมให้มันกรอบ
ครับ อ๋อนี่คือการ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับเอามันออกเหรอ
จีมันครับ
จีมันหอมมากเลยอ่ะ
360 medium ใช่ไหม360
อาจจะถ่ายไม่เห็นหน้าพ่อค้านิดนึงนะเพราะว่าป้ายบังเยอะ <laughs> ป้ายดาราหลายท่านลูกค้าหลายท่านมาทานนะครับเนี่ย
ครับผม ระวังไฟนะครับ
อันนี้ อันนี้คือไฟจะแรงนะครับผมเดี๋ยวเราถอยก่อน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำมันหรือว่า โอ้โห โอ้โห พิกัดนะครับพิกัดร้านนะครับ โอเคเยสสเต็กโคขุนนะครับอยู่ที่ตลาดนินจาอมตะนะครับ เมื่อกี้ที่ใส่อันนี้ขวดนี้คืออะไรอ่ะ
ก็ วอดก้าบาลันดีครับพี่
วอดก้าบาลันดี
ครับผม
คือช่วยให้มีความหอมมีความนุ่ม
ใช่ครับ ใช่
อ๋อ
เป็นเหล้าหมักผลไม้อะพี่
เป็นเหล้าหมักผลไม้
ใช่นำเข้า
ซึ่งพวกนี้เวลาอยู่กับความร้อนแล้วมันก็จะหายไปไอ้เรื่องความเป็นแอลกอฮอล์จะหายไปจะเป็นกลิ่นหอมแทนมากกว่า
ใช่ ก็จะมีนิดหน่อย
มีนิดหน่อยนะครับ
ควรจะ
อ๋อแต่คือเราต้องใช้ทอดอย่างนี้
เพราะอันนี้เป็นการทำให้ผิวมันง่ายต่อการหั่น
อ๋อให้ง่ายในการผัดเหมือนให้มันตึงขึ้นอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับประมาณนั้น
อ๋อ ต้องถามหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่มีความรู้เรื่องนี้
อันนี้ของใคร
พ่อค้าแม่ค้าก็น่ารักนะครับยินดีตอบ ใช้เนื้อวัวโคขุนประมาณกี่โลครับเนี่ย
ถ้าแต่ก่อนถ้าก่อนโควิดมาก็ประมาณ30 โลได้
ประมาณ30โลช่วงที่ไม่มีโควิดนะครับ
วันหนึ่งนะ ใช่
อันนี้ก็ลดตามเวลา
ลดมาก็เหลือประมาณ15-20 โล
โอ้ก็ถือว่าไม่ได้ลดแบบ
ก็ถือว่า
ประมาณแค่ครึ่งเดียว 15-20 โลนะครับแสดงว่าผลการตอบรับก็ดีเสมอมาครับร้านนี้ โอ้ มีวิธีการทำ โอเคเยสสเต็กนะครับ
ลองไหมพี่
<laughs> ไม่เป็นไรครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก ที่แรกเข้าใจว่ามีเนื้อหมูด้วยแต่อันนี้เป็นสายแบบโคขุนโดยตรงเลย
ใช่โคขุนแท้สายเนื้อโดยแท้
โคขุนแท้ๆเลยนะเดี๋ยวดู
ครับ
ญาติซูมเจาะลงไปหน่อย
ครับผม
นี่ก็ต้องนำไปทอดอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับทำไป ทำตามระดับที่ลูกค้าต้องการ
แต่สีเนื้อน่าทานมากเลยโอ้โห
อันนี้จะเป็น ระดับนี้ก็จะเป็นบูแลใช่
บูแลนะครับอ๋อสีเป็นอย่างนี้
ใช่ไม่ต้องปรุงอะไรเลย
นี่เวลาทานต้องมีคู่น้ำจิ้มกับอะไรไหม
อืม
หรือว่าทานแบบอย่างนี้ได้เลย
อย่างนี้เลยครับ
อ๋อแบบนี้ได้เลยนะครับ
เราปรุงสำเร็จให้แล้วพี่
ขีดละ60 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาไม่แพงนะครับสำหรับโคขุนแท้เนี่ย ผู้ที่ชอบทานเนื้อนะครับทานสเต็กนะ
ถ้าในห้างก็ ตัวเป็นพัน
เป็นพัน
เป็นพันเหมือนกัน
ต้องมีหลักพันเนาะหนึ่งจานเนี่ย
ใช่
เพราะว่า ต้องมีเครื่องเคียงมีอะไรอีกเนี่ยที่นี่ขายแค่นี้เองตกแล้วประมาณชิ้นเนี้ยอย่างเงี้ยชิ้นอย่างเงี้ยเท่าไหร่เนี่ยชิ้นเดียวแต่
ชิ้นละ300 บาท
300 บาท
แค่นี้
300 บาทครับโคขุนแท้ๆ
มาไขมัน
แล้วก็เลือกระดับความสุกได้ แล้วก็ได้รับเนื้อโคขุนที่อร่อยๆนะครับตามที่ต้องการทาน
ผมขอเลขใหม่
นี่นะ บูแลนะครับบูแล
อันนี้อะไร มีเดียม
โอ้ต้องอยู่กับไฟแทบทั้งวันเลยเรียกว่าตั้งแต่เปิดร้าน
ครับ เพิ่งมาขายได้ช่วงประมาณ6 โมง
ช่วง6 โมงนะครับผม คือประมาณว่าเป็นเวลาที่เขาเลิกงานกันแล้ว
ใช่ครับประมาณนั้น
อย่างนี้ลูกค้าที่แวะเวียนมาทานก็จะเป็นลูกค้าที่เคยมาทานแล้ว แล้วก็แวะเวียนมาทานใหม่
ก็มีลูกค้าประจำด้วย
มีลูกค้าประจำด้วยนะครับ
ลูกค้าประจำ
แสดงว่าเขาต้องรู้แล้วแหละว่าราคาแค่เนี้ย ชิ้นใหญ่ๆโตๆขนาดเนี้ย 300 บาทเนี่ยมันหาไม่ได้ที่ไหนหรอก
ใช่ หาไม่ได้ที่ไหนแล้วในประเทศไทยผมการันตีได้เลย
ใช่ กล้าการันตีได้เลยนะครับสำหรับพ่อค้า เพราะว่าขายกันราคาถูกมากแล้วก็ปรุงให้เสร็จเรียบร้อยเลย
มีเดียม
เดี๋ยวเราอยู่ห่างกับพ่อค้าเขาจะเร่งไฟ ต้องใช้ไฟแรงเหมือนกันเนาะ นี่นะครับใส่ลงไปแล้ว ปึ๊บ แสดงว่าเป็นผิวน้ำมันที่เกาะอยู่ในกระทะด้วย
ใช่
เรียกว่า น่าตื่นตาตื่นใจฮะลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลยเนาะ
ครับ
โอ้โห
อร่อย
อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วในหนึ่งจาน
ได้ครับ
เป็นอย่างนี้นะฮะ
ลูกค้าลองชิมหน่อยไหมคะ
ลูกค้าบอกเดี๋ยวเอากลับไปกินที่บ้านเลยทีเดียว <laughs> มาทานบ่อยไหมครับ ทานบ่อยไหมหรือว่าลองดู
อันนี้มีเยี่ยมแรงมาหลายรอบแล้ว
อ๋อมาหลายรอบแล้วเหรอฮะอ๋อแสดงว่าถูกใจ
ชิ้นสุดท้ายหน่อย
ถึงว่าลูกค้าบอกไม่ต้องชิม เรารู้มือกันอยู่แล้ว อ๋อมีเครื่องเคียงด้วยใช่ไหม
มีครับมีเป็น หอม หอมผัด หอมหัวใหญ่ผัด
คือผัดกับน้ำสลัดมาเงี้ยเหรอครับ หรือว่าผัดให้มัน
ผัดใส่พวกเนยพวกอะไร
อ๋อผัดใส่เนย ไหนขออนุญาตดูหน่อยได้ไหม ขอดูอย่างนี้แหละ <laughs> อ๋อโอเคแล้วก็มีสลัด
เอาหอมให้พี่เขาดู
อ๋อขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ แหมลูกค้าใจดีด้วยให้ผมดูด้วย
อ๋อมันเป็นเงี้ยพี่
อ๋อเพราะว่าน้ำมันใช่ไหม
หั่นไปเรื่อยเริ่ม หั่นไปเรื่อยเริ่มไม่เข้าแล้ว
เริ่มไม่เข้าแล้ว ครับร้านโอเคเยสสเต็กนะครับผมโคขุน เป็นโคขุนแท้ๆนะครับเลือกระดับความสุกได้นะครับ ที่ตลาดนินจาแยกบายพาสอมตะชลบุรีนะครับ ใครที่ชื่นชอบเนื้อนะครับสายเนื้อ แล้วก็อยากลองดูรสชาติอร่อยๆที่เป็นสเต็กนะครับไว้เวียนมาชิมได้ครับร้านนี้ เปิดขายทุกๆวันเนาะเปิดขายเวลาไหนบ้างทุกวันไหม
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันเวลาแน่นอนคือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ฝากร้านนี้ไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์เยอะครับสวัสดีครับ
นี่เป็นเบอร์ 0831317954 ค่ะ
โอเค
อีกเบอร์นึงก็ 0971648612 ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องเอาขึ้นอีกพี่มีอีก
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ